ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เปิดชื่อ สิบเอ็ด รัฐมนตรีหน้าใหม่ชาวเน็ตนะครับแสบเรียกครม.สืบสันดานก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับมีครม.นะครับของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับตอนนี้นะครับไม่ได้เรียกว่าครม.แพทองธารไม่เรียกครม.หนึ่งหรือครม.อะไรก็แล้วแต่นะครับชาวเน็ตนะครับเรียกว่าให้นะครับสมญานามครม.ชุดนี้ว่าครม.สืบสันดานนะครับสี่กันยายน สองห้าหกเจ็ด ภายหลังราชกิจจานุเบกษาประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีในรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจากการตรวจสอบรายชื่อพบว่ามีรัฐมนตรีหน้าใหม่ในคณะรัฐมนตรีครม.รัฐบาลของนางสาวแพทองธารจำนวน สิบเอ็ด คนประกอบไปด้วยนายพิชัยนฤทธพันธ์อายุ หกสิบสาม ปีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสรวงศ์เทียนทองอายุ สี่สิบเก้า ปีรัฐมนตรีว่าการ ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สาม นายชูศักดิ์สิริดินอายุ เจ็ดสิบหก ปีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สี่ นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชอายุ สี่สิบห้า ปีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ห้า นางสาวซาบีดานะครับชัยเศรษฐ์อายุ สามสิบเก้า ปีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบุตรสาวของนายชาดาไทยเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย หก นายเอกนัฏพร้อมพันธ์อายุ สามสิบแปด ปีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เจ็ด นางนฤมลพินโยสินวัฒน์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แปด นายอัคราพรหมเผ่าอายุ ห้าสิบสอง ปีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์น้องชายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เก้า นายอิทธิสิริ รัตยทยากรอายุ เจ็ดสิบ ปีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สิบ นายเฉลิมชัยศรีอ่อนอายุ ห้าสิบเก้า ปีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สิบเอ็ด นายเดชอิศขาวทองอายุ หกสิบ ปีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยในจำนวนนี้มีสองรายชื่อที่ชาวบ้านหยิบยกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลคือนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นน้องชายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อีกคนคือนางสาวซาบีดานับไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบุตรสาวของนายชาดาไทยเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เปรียบเทียบทำนองว่าเป็นครม.ครอบครัวและอีกหลายรายได้หยิบยกชื่อของภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องสืบสันดานขึ้นมาให้ฉายาโฉมหน้าครม.ดังกล่าวในจำนวนนั้นมีช่อนางสาวพันนิกาวานิชอดีต อดีตนะครับสสอดีตพรรคอนาคตใหม่ที่พูดผ่านทีวีออนไลน์ช่องหนึ่งว่าสืบสันดานหลังผู้มันรู้ผู้ดำเนินรายการขอให้พูดสามคำเกี่ยวกับโฉมหน้าครม.แพทองธารโอ้โหเรียกว่าร้อนแรงอย่างจริงๆนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้การตั้งนะครับครม.ชุดนี้ไม่ได้ตั้งตามความรู้ไม่ได้ตั้งตามความสามารถตั้งตามโควต้าตั้งตามที่เรียกว่านะครับเป็นของใครนะครับก็ตัวเองนั่งไม่ได้ก็เอาคนนั้นคนนี้มานี่แหละครับถึงได้มองได้ชัดว่าวันนี้ไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติไม่ได้ทำเพื่อประชาชนแต่ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าอยากอัปเดตฟังครับ